ปูชักสะพานยกชะอำ เพชรบุรีครับ นี่เรามาถึงแหล่งมันเลยนะ นู่นดูเรือซะก่อน โอ้โหเรือเพียบเลยนะ อยู่ติดทะเลเลยครับ มีทั้งปูมีทั้งกุ้งนะ นี่ มีทั้งปูมีทั้งกุ้ง นี่เขาบอกว่าโลสามร้อยห้าสิบนะครับ นี่ ออกซิเจนเลยเป็นๆราคาส่วนใหญ่จะเหมือนเหมือนกันนะ ช่วงนี้ ที่ประจวบก็สามร้อยห้าสิบนะฮะ ที่ ชามนี่ก็สามร้อยห้าสิบนะ นี่มา มาถึงแหล่งมันเลยนะ ปูชักสะพานยกนะครับ ตรงนี้ ก็ จะเป็นปูที่เป็นปูเป็นนะ เนี่ยเขาจะใส่ออกซิเจนไว้นะครับ เพราะว่า จะทำให้มันมีชีวิตอยู่ตลอดเวลานะครับ มีหลายเจ้าเลยนะ ถ้าใครมาก็สามารถมาเลือกซื้อได้นะครับที่นี่นะฮะ ก็ราคาก็จะประมาณเท่าๆกันนะ เพราะเพราะว่าราคาก็ถึงกันหมดนะ นี่ก็เป็นพวกหอยนะฮะ หอยนางรม ปลาหมึกกระดอง มีแมงดานะ ที่นี่เขาจะมีร้าน ร้านอาหารด้วยนะครับ ก็คือถ้า อ่าลูกค้าเข้ามาเลือกชม แล้วก็ซื้อ ชั่งกิโลปั๊บเขาจะมีการทำเป็นอาหารให้นะฮะ เขาจะคิดเป็น เขาจะคิดเป็นเออเขาคิดค่าทำเป็นเป็นยังไงอย่างละเท่าไหร่นะ
อย่างละยี่สิบจ้ะ
อ๋ออย่างละยี่สิบบาทใช่ไหมอ๋อเขาจะคิดอย่างละยี่สิบบาทนะครับ อันนั้นกุ้งเหรอ <laughs>
ใกล้ๆเคียงกันนั่นแหละ
กุ้งตัวใหญ่นะฮะ นี่ปลากระพงนะฮะ ตัวละหรือโลละสองร้อยนี่
ตัวละสองร้อย
อ๋อเขาขายเป็นตัวหรือมันง่าย อ๋อ นี่ค่าทำนะ ที่นี่เขาจะมีค่าทำเขียนไว้เรียบร้อย เผาเกลือห้าสิบนึ่งมะนาวแปดสิบ ทอดสามรสแปดสิบทอดกระเทียมเจ็ดสิบ ทอดน้ำปลาหกสิบ
รถก็จะประมาณร้อยหนึ่งจ้ะ
อ๋อ ค่าอันนี้ค่าทอดน้ำปลาหกสิบซื้อปลาไปสองร้อยก็เป็นสองร้อยหกสิบใช่ไหม เนี่ยครับประมาณนั้นนะฮะ โอ้มีหอยเชลล์ด้วยนะโอ้ยน่ากินจังเลยหอยเชลล์หอยแครงหอยเชลล์หอยแครง
ก็มีนะกุ้ง
อ่าแล้วก็ อันนี้จะเป็น
ถ้าไม่สวยก็หยุดเถอะ
อันนี้เขาเรียกหอยอะไรนี่ หอย
หอยหวานค่ะ
หอยหวานอ๋อหอยหวานนะครับ
ร้อยแปดสิบอร่อยนะ
หนึ่งโลร้อยแปดสิบ
หอยเชลล์ก็ย่างเนยกระเทียม
อ๋อ เขาจะมีเขาจะมีอ่าย่างให้ด้วยนะนี่ครับ ก็ นี่อู้หอยนางรม โอ้ หอยนางรม หอยนางรมมีมีเครื่องพริกเผาหอมเจียว กระถินนะแล้วก็ นี่ใส่เป็นกล่องมาเลยฮะ แล้วก็มีน้ำจิ้มด้วยนะชุดน้ำจิ้มก็มีนะแบบนี้ ซีฟู้ดนะฮะ ว้าว นี่จะเป็นปลากระพงนะตัวละนะเออดีมันคิดง่ายนะคือ จะรู้เลยว่าตัวละเท่าไหร่เท่าไหร่นะ อันนี้เป็นกิโลนะฮะกุ้งสามร้อยยี่สิบสามร้อย หมึกไข่หมึกกล้วยหมึกหอม หมึกไข่นี่มันจะเป็นแบบพองๆหน่อยนึงจะมีไข่ในตัวนะฮะ หอยเชลล์ย่างอะไรพวกนี้เนาะ อัปเดตล่าสุดนะครับเดือนธันวาคมนะเอาเดือนพฤศจิกายนนะปลายเดือนนะฮะ ปลายเดือนแล้วเนาะก็ ราคายังอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะสำหรับปูนะ
โลไหมจ๊ะ
นี่ครับหอย อืมหอยสดมาก อันนี้เป็นกล่องเนาะชุดละร้อยห้าสิบนะฮะ
ร้อยห้าสิบบาทจ้า
อันนี้ชุดละร้อยอ๋อชุดละร้อย อันนี้เป็นน้ำน้ำทะเลเลยน้ำ
น้ำน้ำผักเราน้ำสะอาด
น้ำจืดเนาะ
จ้ะ
อ๋อเป็นน้ำจืดเนาะใส่เข้าไปไม่ให้มันมันมันหด
น้ำเค็มใส่ไม่ได้
อ๋อน้ำเค็มใส่ไม่ได้เนาะ เป็นหอยเอ่อที่แถวนี้ใช่ไหมครับ
ของที่นี่ค่ะหอยหอยเพชรบุรีเนี่ยค่ะ
หอยเพชรบุรีนะเพชรบุรีชะอำนะ อันนี้มันจะขึ้นกับจังหวัดเพชรบุรีอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
ชะอำนะครับเพชรบุรีนะอ๋อไม่ใช่ประจวบนะครับเป็นเพชรบุรีนะ นี่ครับ ปูเป็นๆเยอะมากเลยตรงนี้ ปูเยอะมากครับ นี่ตรงนี้เขาเรียกว่าปูชักสะพานยกนะนี่นี่สะพานยกอยู่ตรงนี้
พี่กุ้งตัวใหญ่เหลือสามร้อยนะคะพี่ดูไซส์ก่อนได้นะ
นี่ครับ ว้าวนี่สะพานยกมาดูสะพานยกหน่อยนานแล้วไม่ได้มา จะเป็นสะพานที่มีรถมอเตอร์ไซค์เท่านั้นนะรถเครื่องนะครับสามารถข้ามได้แล้วก็คนเดินข้ามนะ นี่ครับโอ้วันนี้ฟ้าสวยด้วย ฟ้าสวยด้วยท้องฟ้าสีครามนะฮะ นี่มาดูรถข้ามนี่มอเตอร์ไซค์ข้ามไป นี่ นี่ตรงนี้จะมีสะพานเวลาเรือใหญ่ที่ว่า เรือใหญ่ๆที่ว่ามันจะเข้าไปในคลองไปหลบ หลบมรสุมหน้าลม หน้าลมว่าวหน้าอะไรพวกนี้นะ เรือใหญ่ก็จะเข้ามาในคลองตามนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่หมุนสะพานนะครับนี่ที่หมุนสะพานนะ จุดที่มาของเขาว่า สะพานยกนะ นี่จะมีโซ่ขนาดยักษ์นะโซ่ใหญ่มาก นี่ทาจาระบีเลยนี่โซ่ใหญ่เหมือนกับโซ่มอเตอร์ไซค์ แต่มันใหญ่กว่านะนี่นี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วนี่ นี่มันจะดึงสะพานนะดึงให้ยกขึ้นมานี่นี่ตรงนี้ปึ๊บ ตรงนี้ก็จะใช้กำลังคนนะใช้มือหมุนนะ นี่หมุนตรงนี้ ต้องปลดล็อกตรงนี้ก่อนนี่อันนี้เขาล็อกไว้นะ ปลดล็อกตรงนี้แล้วก็หมุน หมุนเสร็จแล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นเฟืองนะเพื่อทดเพื่อดึงอันนี้ให้มันขึ้นมานะ นี่ครับนี่นักเรียนมาแล้ว แหมแบบนี้น้องนู้นจะเป็นออกสู่อ่าวไทยนะครับทางนู้น ทะเลอ่าวไทยนะ นี่เลย แล้วอุ้ยอุ้ยมีตัวอะไรด้วยเออมาดูเออเรียกมาม่ามาดูนี่ เออมาดู ครับ มาเร็ว นี่ครับโอ้มีตัวเงินตัวทองด้วย เบอเริ่มเบอเริ่มเบอเริ่มเบอเทิมเลยเบอเริ่มเบอเทิมเลย นี่ครับเจ้าที่เจ้าที่ นี่ครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูลองไปแอบยกยกปูชักของชาวบ้านนะครับมันจะอยู่ทางนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปยกดูนะ นี่ครับจะห้อยอยู่ตรงนี้ นี่ครับลองไปแอบส่องชาวบ้านนะอ่ะลองยกขึ้นมาอ่ะยกขึ้นมาหน่อยนี่เร็วๆหน่อยแล้วรีบเร็วรีบเอาลงนี่นี่นี่ ปูชักสะพานยกต้องรีบยกหน่อยเดี๋ยวเขาด่าเอา นี่ครับนี่นะปูนั่นเลย นี่เนี่ยปูนั่นเลยครับนี่ครับปูเอาขึ้นมาอีกหน่อย อ่านี่นี่ปูปูอ่าลงลงอ่ะหย่อนลงหย่อนลงนี่ครับปูชักสะพานยกเขาแช่ไว้ให้มันให้มันเป็นนะอ่าหย่อนลงไป นี่ครับที่มาของปูชักสะพานยก หย่อนลงไปอ่านี่แล้วก็มีหลายหลายจุดนะโอ้ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นก็มีนู่นนู่นนู่น นู่นนู่นนู่นตรงเชือกนู้น อยู่ตรงเชือกนี้อ่ะ นี่เราไปถึงกลางสะพานแล้ว โอ้ตรงนี้มีธนาคารปูม้าคลองเทียนนะฮะธนาคารปูม้า อุ้ยเราต้องทำตัวแอบแอบไว้ ได้ไหมได้ไหม ได้ไหม ที่ระวังระวังเนี่ยมันมันมันแทบจะ เราจะต้องแบบทำตัวรีบๆไว้นะต้องแอบไว้นะฮะนี่ครับ รถมันจะสวนนะนี่ครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเชือกปูนะ เนี่ยเนี่ยเชือกปูนี่นี่เชือกปู เนี่ยปูนั่นเลยเนี่ย นี่ครับ ที่เขาหย่อนลงไปนี่คือปูนั่นเลยเนี่ย นี่ครับปูนั่นเลย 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 นี่นี่นี่แอบแอบแอบหน่อย ไม่รู้เขาจะด่าเปล่าเนาะ นี่ครับเป็นปู ปูที่เขาแช่ไว้นะแช่น้ำไว้ ปูลึกมาก เนี่ยดูดิ เนี่ยปูนั่นเลยนี่ครับ ปูนั่นเลยนะ โอ้เสียดายไม่ได้ซูมนะ มันซูมไม่ได้ด้วยปูนั่นเลยครับ เนี่ย ปูชักสะพานยกนะฮะเนี่ยเชือกปูนั่นเลย สุดยอดครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนี่มีแปด แปด แปดเอ่อเชือกแปดกระชังแปด แปดเจ้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะหรืออาจจะเป็นเจ้าเดียวกันก็ได้นะ นี่ ปูชักสะพานยกครับ ฝั่งนี้มีอีกสอง โอ้โหต้องต้องออกไปก่อนเพราะว่า รถรถมอเตอร์ไซค์มาเยอะนะช่วงนี้ นี่ครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ปูชักสะพานยกนะ สุดยอดครับ ที่ที่นี่น่าจะเป็นที่นี่ที่เดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเขาเอาปูจุ่มไว้ในสะพานเพื่อเก็บรักษาไว้ให้ ให้ปูมันเป็นอยู่ตลอดเวลานะให้ปูสด ให้ปูเป็นตลอดเวลานะครับ จุ่มลงไปในน้ำทะเลแบบนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปครับสวัสดีครับ
โทรสั่งมาให้แม่ซื้อ